มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วิสาร กลับเข้าสภา กราบขอโทษ ชวน ทั้งน้ำตา จากกรณีที่นายวิสารเตชะธีรวัฒน์ สสเชียงราย พรรคเพื่อไทย ถูกนำตัวส่งยังโรงพยาบาลเพื่อรักษาบาดแผลจากการกรีดแขนตนเอง กลางรัฐสภาระหว่างการอภิปรายทั่วไปเสนอแนะทางออกประเทศ เมื่อทำแผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เย็บไป 9 เข็ม จึงเดินทางกลับมายังอาคารรัฐสภาค่ะ พร้อมกับให้สัมภาษณ์แบบน้ำตาซึมนะคะ ว่ากราบขอโทษต่อการกระทำดังกล่าว กับหน้านายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภานะคะ ที่ลงมารอดูอาการของนายวิสารข้างล่าง โดยนายวิสารยอมรับว่าเป็นการกระทำที่ผิดข้อบังคับการประชุมสภา แต่สิ่งที่ตนเองแสดงออกเพราะรู้สึกอัดอั้นค่ะ ภายหลังนะคะเหตุการณ์สลายชุมนุม ซึ่งสะท้อนว่านายกรัฐมนตรีไม่ฟังเสียงของประชาชน ตนเองจึงตัดสินใจประท้วงด้วยวิธีนี้ เพื่อต้องการให้นายกรัฐมนตรีนั้นหันมารับฟังเสียงของประชาชนค่ะ ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้ตนเองคิดมาตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมแล้ว และไม่ได้มีการแจ้งบอกกล่าวกับคนในครอบครัว และการตัดสินใจดังกล่าว ไม่ได้เป็นการเรียกร้องความสนใจ และไม่ต้องการให้ใครมาเลียนแบบ แต่ต้องการเจ็บตัวเพียงคนเดียวไม่อยากให้ใครมาบาดเจ็บเสียเลือดเสียเนื้ออีกต่อไปค่ะ พร้อมยืนยัน ไม่ได้นำมีดเข้ามาภายในรัฐสภานะคะ แต่ว่ายืมมีดปอกผลไม้จากแม่บ้าน ซึ่งขณะนี้อาการไม่น่าเป็นห่วง เนื่องจากบาดแผลไม่ลึกถึงเส้นเลือดใหญ่ โดยแพทย์ได้ทำการรักษาเย็บแผลทั้งหมด 9 เข็มค่ะ ส่วนกรณีที่นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรีพลังประชารัฐนั้น เรียกร้องให้นายวิสารรับผิดชอบด้วยการลาออกนั้น นายวิสารระบุว่าตนไม่อยากตอบโต้อะไรเนื่องจาก ส่วนตัวรู้จักกับนายทวีไกรคุปต์พ่อของนางสาวปารีณาเป็นอย่างดี และประวัติของตนเป็นอย่างไรให้ไปถามพ่อของนางสาวปารีณาดูค่ะ ด้านนายชวนหลีกภัยระบุว่าห้ามนายวิสารแล้วแต่ไม่ฟัง และคิดว่าไม่น่าจะมีความผิดเพราะว่าไม่ได้พกอาวุธเข้ามาในสภา เมื่อถามว่ากลัวเหตุการณ์แบบนี้จะเป็นเยี่ยงอย่างให้กับคนอื่นหรือไม่นั้น นายชวนกล่าวว่าเล่นการเมืองต้องอดทน เพราะปัญหาทั้งหลายที่เกิดขึ้นต้องอดทนในการแก้ไข กว่าจะไปสู่เป้าหมายและความสำเร็จไม่มีอะไรได้มาง่าย และขณะนี้ส่วนตัวยังได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีในเรื่องนี้แล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ